อยู่พิษณุโลกมาลองชิมร้านนี้กันหรือยังคะ
ใครมองหาก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟรสเด็ดๆและอาหารเช้าที่มีหลากหลาย อุ้ยดูดิมีเส้นเกี้ยมอีข้าวหมูกรอบก็มี มาที่นี่ค่ะจินจินลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟ ร้านจะอยู่แถวขนส่งเก่าใกล้ๆกับร้านข้าวต้มอนันต์นี่เอง และมีคนละครึ่งด้วยมาค่ะโอเดตจะพากินของอร่อยพร้อมบอกราคาให้ฟังถ้วยนี้เกี้ยมอีเย็นตาโฟทะเล
รสชาติเปรี้ยวนำกลมกล่อมเครื่องแน่น
ถ้วยเนี้ยแปดสิบบาทถ้าใช้คนละครึ่งนะตกสี่สิบบาทเองเกี้ยมอีน้ำใสสดคล่องคลอถ้วยเนี้ยหกสิบบาทข้าวหมูกรอบอันนี้โอ้โหยังฉ่ำหมูนุ่มหนังฟูกรอบดีและเขาไม่ห่วงน้ำราดเลยนะทุกคนตื่นมาตอนเช้าได้กินแบบเนี้ยฟินละปอเปี๊ยะสดอันนี้หากินยากแต่ร้านนี้มีให้มาสองเส้นแบบเนี้ยห้าสิบเก้าเองนะกุ้ยช่ายทอดห้าลูกห้าสิบเก้าคุณพี่ไส้แน่นแป้งบางน้ำจิ้มอร่อยสายกะเพราต้องลองนี้เลยซี่โครงผัดกะเพราชิ้นใหญ่เนื้อนุ่มจานเนี้ยร้อยยี่สิบไส้อ่อนตับผัดพริกก็มีนะคะจานเนี้ยเจ็ดสิบไส้เขานุ่มจริงร้านเนี้ยเครื่องในทำดีมากต้มเลือดหมูจริงจูฉ่ายให้เครื่องในมาจุกๆดูดีชิ้นใหญ่เลยทุกคนถ้วยนี้เจ็ดและนี่เมนูใหม่ของทางร้านลวกจิ้มจินจินเจ็ดสิบเก้าบาทได้แบบนี้เลยทุกคนดูเวลาเปิดปิดให้ดีเมนูอาหารเช้าในโซนผัดพวกสั่งได้ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงส่วนเมนูอื่นตามป้ายเลยนะทุกคนใครชอบให้โอเดตพาไปกินของอร่อยกดใจกดแชร์กันได้เลยหรือถ้าอยากเจอกันบ่อยๆกด
สิบ เจ็ด ทุก มีนะ เนี้ย ค่ะ
follow ไว้ได้เลยพาไปแต่ที่เด็ดๆแน่นอน